เอาเว้ยดีจีมาแล้วโอ้โหดูดูดูคนดิ โคตรนัวบอกให้ เฮียโคตรนัว โคตรมันเลยนะผมให้แบบเนี้ยโคตรมันอ่ะเออมันจัดอ่ะ ผมเคยเคยเล่นอยู่ตอน เจ เค แอล เค เอ แซมโคตรมัน
เฮ้ยเฮ้ยลุงเดี๋ยวรถหาย อ๋อหนึ่งเหรอ
เราหาที่ไหนมันดูแล้วเห็นแบบเต็มๆบ้างอ่ะ อ้าวหนูหนูเข้าไม่ได้อ่ะ
มันเข้า นั่นเฮ้ยเข้ามาแล้วอันดูไอ้ไอ้ไอ้
อ๋อมันอุ้มไม่ได้ในวงอุ้มไม่ได้
โอ้ตรงนี้เล่นมันน่ะหนูบอกเลย
เราขึ้นยังไงอ่ะตรงเนี้ย
ไอ้ลุง
กดตีเลยนะพี่
ลุงมาตรงข้างนู้น ข้างนู้นแล้วกระโดดมาเลย กระโดดมา
โอ้
อ้าวโอ้โห
สภาพกูจะกูจะขึ้นได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไอ้ล่ะ
แน่เป็นไงได้แล้ว มีหรือเปล่าครับ ล่าสุดหกสิบหกยังไม่ขยับเลยครับใช่ใช่ใช่
ลุงใส่แหวนเหมาะกับลุงดี
นี่ปะ
เท่ขอหนูว่าเท่
อุ้ยดีจีว่ะ
ใช่พี่
ไงพี่เอาไหม
ข้างหน้าอะไรอะครับ ที อาร์ อาร์ เหรอ
อุ้ยเฮีย
เทอร์ริส
โอ ที อาร์ โคตรเยอะเลย เอ้ยที่อ๋อเทอร์ลิสเหรอสีเขียวนั่นน่ะ
ไม่ใช่พี่สีม่วงสีม่วง
ไม่ใช่ออนเดอะล็อกหรอ
สีม่วงซ้ายมือพี่
เออนี่ออเดอร์ล็อกสีเขียวนี่ออเดอร์ล็อก
นู่นนู่นนู่นสีม่วงนู่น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 
อ๋อโคอีเหรอ
ไม่ใช่ครับ terrorist ครับ
อ๋อเทอร์ลิส ข้างบนนครบาล
สไลด์มาพี่ชพาเออพี่พี่ทีทีสไลด์มา กระโดดแล้วสไลด์ปืด
ว้า มีคนไม่เป็นงานว่ะ
กระโดดแล้วสไลด์ปืด
แล้วก็ฟาเตส จาก ที จี มายาลาบ
โคอีมันออกตลอดดิ
โอ้โห
โหโคตรเยอะไอ้เหี้ยพี่ว่าไอ้ดับบ้านเรานี่สนุกที่สุดเลยนะเว้ยไอ้ดับบ้านเราเนี่ยโคตรสนุกเลย
มีใครเห็นฟาเตสไหมครับ
ฟาเต้มีสองคนเหรอ
เมื่อกี้เห็นวิ่งเข้าไปเกาะคนหนึ่งแล้วพี่
ประมาณเท่าไหร่ครับทีซีคู่ ไอ้กล้วยไปไหนอะไอ้กล้วยไปไหนอะเอาไอ้กล้วยตาย อยู่เฉยๆไม่เป็นไง เอาแล้วว่าฟาเตสฟาเตสฟาเตสเอาเดี๋ยวเราเอาไปหนึ่งที อุ้ยดีจีโคตรฟรีเลยบนหลังคาเอาก่อนเอาก่อน ดีจีฟรีจัดบนหลังคา อุ้ยมีมีไม้ด้วยว่ะ
แสดงว่ามายาลาบไม่เล่นในความจริง
เอามันมีไมยราบด้วยเหรอ
ใช่พี่มิกกี้เห็นยืนอยู่ขวามือตรงมุมข้างล่างครับ น่าจะไม่เล่น
ที่นี่กับดับเบิลเฮดได้มา มาได้แค่สองเดือนพี่อุ้ยมันมาเร็วแล้วครับมันมีของดั้งเดิมอยู่ในตัวแล้วด้วยแหละแล้วก็เป็นแก๊งที่มีชื่อครับไม่แปลกหรอกที่หลายๆคนจะไปรวมที่นั่นนะครับไม่แปลกไม่แปลก
อ๋อนี่ไงเขาอยู่ในพุ่ม <laughs> แล้วผมต้องแก้แล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้บู๊ไอ้ไอ้แบงค์ขึ้นมาดิแบงค์ เดี๋ยวไปเกะกะเขา ดีจีฉละ
มายาลาบนี่
ดีจีเหลี่ยมเยอะจัดเลยนะแอบให้เขาตีกันก่อน
มายาลาบนี่ย่อเขา M M Y R ป่ะพี่
ไวยาร่าก็เอวอาร์ใช่ เขารับอยู่ครับเขารับอยู่แต่คนยังไม่มาเขารับอยู่
กัญชาขายที่ของเราแล้วครับ จะห้าสิบบาท
ขายที่ไหนนะอ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วแต่มันซื้อได้เทียถุงไง
อ๋อ
รอรอแก้ก่อน ใช่ไหมตอนนี้ เอ แซ ยังไม่โตตอนนั้นเดมเฮดเล่นข้ามรุ่นเกินไปไหมพี่แต่ละรอบ คือไงไม่เข้าใจอ่ะดับเบิลเฮดตอนที่ เอ แซ ยังไม่โต ตอนนั้นเดมเฮดเล่นข้ามรุ่นเกินไปไหมพี่แต่ละรอบ ดับเบิลเฮดกับซาเวจพี่ว่าดับเบิลเฮดนะ พี่ว่าดับเบิลเฮดดับเบิลเฮด แต่ถ้า skill play อ่ะพี่มองว่า ซาเวจดีกว่า แต่สุดท้าย story อะไรเกิดขึ้นได้เว้ยมันมันแบบมันสิบสองคนอ่ะ ใช่ต้องรอครับต้องรอพี่ตีกับสกอตบ้านคนละเลเวลอ่ะตอนนั้นพี่ที่พี่ยังไม่โตเลยอยากรู้มุมมองอ๋อให้ตีกับสกอตเหรอพี่มองว่า มันก็ได้นะเพราะสุดท้ายอ่ะดูอย่าง แอล เค นี่ แอล เค ยังบ้านเวลหนึ่งนะตอนแรกก็ยังเป็นจักรพรรดิได้เลยผมว่าสุดท้ายอ่ะ ทรัพยากรคือส่วนหนึ่งครับคนคือส่วนหนึ่งครับ มันมันหลายๆอย่างต้องประกอบกันจนทำให้แก๊งนั้นเป็นแก๊งใหญ่อ่ะนึกออกไหมแก๊งใหญ่ไม่ได้บ่งบอกนี่ว่าจำเป็นต้องบ้านเวลสองอ่ะ พิมพ์สกอร์เลยครับ เราหมูรถวันไหนน่าจะพรุ่งนี้ครับน่าจะพรุ่งนี้ไม่ก็อีกสองสามวันมันเกินนี้แหละวันสองวันนี้มันไม่เกินนี้หรอกครับ โอ้ยมันจัดบอกให้ลูกเนี้ย มันจัด ต่อไปก็ดูสีม่วงสีม่วงมีซาเวดเลลิเปอร์เอแซฟเซตเยียสปาร์คลี่สีน้ำเงินมี แอล เค แซด เจ เค ดับเบิลเฮด สีชมพูพฤษภาโคอีอินเวดไลเกอร์ พี่ก๊อฟครับสีสีฟ้าเขียวแก๊งอะไรพี่ สีฟ้ามี แอล เค แซด เจ เค ดับเบิล เอช ครับ สีเขียวมี ดี จี โอ ที อาร์ ฟาเต้นครบาล ที อาร์ แล้วก็ ดี เค ดี เค ครับ ดี เค ก็เมล่าแหละ ยังไม่ขยับเลยครับยังไม่ขยับเลยยังไม่ขยับยังไม่ขยับ
เล่นขอบวง ไม้ออกคอนออกไม้ออกคอนออก
เอาเว้ยดีจีมาแล้วโอ้โหดูดูดูคนดิ โคตรนัวบอกให้ เย้ เย้ เฮียไม่รู้แล้วใครชนะตอนเนี้ยไม่รู้เลย นัวจริงดูดิ
ผมชูพี่
เลยเชิญเลย
เอ้า ชิบหายแล้ว ใครไปเกิดวะน่ะ
เฮ้ยซิกซิก คืออะไรอะครับหน้าซิกตี้ซิก แก๊งอะไรคนเยอะเหรอแก๊งไอเนี่ยคนเยอะไอ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ โอ ซี อาร์ คนเยอะ เคนนครบาลใช้หมัดเลยว่ะ เฮียนครบาลเอาอยู่
เอาพี่
ย้ายไปแล้วแก๊งพี่เป็นทีซีเท่จัดเพื่อขอบคุณครับ เท่เพราะใส่ชุดหรือเปล่าหรือเท่เพราะตัวดำ เฮียโคตรนัว โคตรมันเลยนะผมให้แบบเนี้ยโคตรมันอ่ะแม่งมันจัดอ่ะ ผมเคยเคยเล่นอยู่ตอน เจ เค แอล เค เอ แซมโคตรมัน เอาว่ะ กอดมากอดไม่แฮนว่ะ ไม่ตายไม่ตาย น่าจะไม่น่าจะไม่เอาบัตรออกมากกว่า โอ ที อาร์ น่า โอ ที อาร์ โอกาสได้เยอะนะ แต่นครบาลก็เหลือเยอะนะ ถ้า โอ ที อาร์ อยากได้ โอ ที อาร์ ต้อง retake ครับต้องชุบรัวๆเพราะคนเขาเยอะกว่า ตายอุ้ย อยากได้ airdrop ต้องต้อง retake ต้อง retake รัวๆ อยากชนะต้อง retake นะอยากชนะต้อง retake นะไม่ไม่ชุบไม่ได้นะ ไม่ชุบไม่ได้นะ แต่บอลแต่ก่อนยาชุบไม่มีแต่ไปเปิดเขาทำไมถึงกล้าเล่นแบบ <laughs> อันนี้ตั้งแต่แรกนี่มัน คือบอลอย่างที่บอกครับน้องมันโตขึ้นนะครับน้องเป็นเป็นจนภายในประเทศต่างประเทศมานู่นนี่มาพี่ว่ามันโตขึ้น
เฮ้ย เป็นไปได้วะ
On the rock ชุบเพื่อนชุบเพื่อน on the rock
โอ้โห เพิ่งเกิดเลย แบบเพิ่งเกิดเพิ่งแบบเพิ่งเกิดอุ้ยหมด ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เหลือหนึ่งหนึ่งเหลือดีจีหนึ่งโอทีอาร์หนึ่งนครบาลหนึ่งเรียกบาลสองไงอ๋อหนึ่งตรงนั้นหลุดวงแล้ว
โอ้ยเฟรมตีหมดเลยอะ
เหลือหนึ่งหนึ่งเหรอ
เหลือหนึ่งหนึ่งพี่
เป็น เป็นพี่พี่จะชุบไหม เป็นพี่พี่เอาชัวร์ไม้ไม้ไม้มันไม่ได้เคลียร์ชัวร์ขนาดนั้นอะหมายถึงว่าไม่ได้เคลียร์ตัวชุบชัวร์ขนาดนั้นอะแต่ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งฉลามหนึ่งหนึ่งกับไม้มีโอกาสแพ้เยอะกว่า ตายแค่แหละ ถ้าถ้าถ้าเขาเลิกชุบนะจบไปแล้วเลิกชุบแล้วแบบ รอให้เพื่อนมาช่วยลุมเออจบแล้ว
ช่วยกันลุม ช่วยกันลุมใช่ไหม
แล้วกล้วยอยู่ไหนอะ
ป่ะแบบนี้เลยป่ะที่พี่โดนอะเชียร์เชียร์อะ
ตอนอยู่นี่เลย
ใครใครมีเปย์ปะ
อาฮะ
แล้วทำอะไรของเองกับกล้วย
ตามไปนะ
ว้า
เหงาปะ
ข้าวก็หมดนะ
เหงาปะเหงาเหงาเลยวะ
รู้นั่นแหละขับรถซนโดนหนูด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดียว หัวโขตายอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นครบาลได้วะ
ลุงใครชนะ คุณลุงใครชนะ
นครนครบาลนครบาล เหลือคนสุดท้ายอ่ะ
คนสุดท้ายคนเดียวเหรอ
แต่
เออคนเดียวสุดท้ายเลย
แต่คนใหม่เยอะมากเลยฮะมือเปล่าหมดเลย
ลุง
ใช่ใช่
ลุง ทำไมลุงไม่บอกให้บอกเขามาซุปหนูดอนวะเนี่ย โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
รอไปเลยคนเขาตายเหมือนกันเขาชุบอยู่ เนี่ยนครบาลได้